โอมชานติ สรุปนัยสำคัญของมูลีวันนี้ วันที่สิบหกเดือนสามปีสองพันยี่สิบสี่ วันนี้บาบามีเป้าหมาย ให้ลูกกลายเป็นผู้มีชัยชนะเหนือมายา ด้วยการจบสิ้นการหมุนของมายาทั้งหมด ด้วยกงจักรของการตระหนักรู้ในตนเอง เมื่อเรามีความรู้ ฉัน พ่อ ละคร เราก็จะกลายเป็นของท่าน ไปอยู่เหนือวงจร และสร้างละครใหม่ เมื่อเรารู้จักตนเอง เห็นภาพตนเองอย่างชัดเจน รู้สึก ถึงสภาวะ เมื่อเราฝึกฝนที่จะกลับสู่สำนึกของการเป็นดวงวิญญาณอย่างต่อเนื่อง เราจะมีประสบการณ์ ของการไปอยู่เหนือร่าง เข้าไปสู่สภาวะที่สมดุลบริสุทธิ์ และเมื่อเรามีประสบการณ์ ของสำนึกเป็นดวงวิญญาณ เราก็จะตระหนักได้ ว่าเราเป็นเช่นเดียวกันกับพ่ออย่างไร ดังนั้นความรู้ฉันและพ่อ เป็นไปที่เรานั้นจะหลอมรวมเป็นหนึ่งเดียวกัน สำนึกรู้และสภาวะเดียวกัน และเมื่อเป็นเช่นนั้น เราจะแยกห่างจากร่างกายจากโลกเก่า เราจึงเห็น การเดินทางของเราในวงจรละครโลก แปดสิบสี่ชาติเกิด ตั้งแต่จุดเริ่มต้น ที่เรามีสภาวะสูงสุด และตกต่ำลงมา จนถึงจุดต่ำสุด และเวลานี้ บาบาทำให้เราเข้าใจเพื่อกลับไปสู่จุดสูงสุดอีกครั้ง ในขณะที่เรามีสำนึกเป็นดวงวิญญาณ หลอมรวมเป็นหนึ่งเดียวกับบาบา และตระหนักรู้ถึงการเดินทางของเราในวงจร เราเรียกสภาวะนี้ว่า ควงกงจักรแห่งการตระหนักรู้ในตนเอง สภาวะนี้ยิ่งใหญ่มาก เพราะเมื่อไหร่ที่เรามีความชัดเจน ในสำนึกที่บริสุทธิ์นี้ เราจะจบสิ้นสำนึกที่เป็นร่าง ความสัมพันธ์ที่เห็นแก่ตัวเอาประโยชน์ และไม่เข้าไปสู่ปัญหา ที่เป็นบัญชีกรรมเก่า เพราะเราจะอยู่เหนือบ่วงกรรม อยู่เหนือบ่วงกรรมที่ถูกสร้าง มาจากสำนึกที่เป็นร่าง แล้วก็จะไม่มีมายาใด มาล่อลวงให้เราติดกับอีกต่อไป ดังนั้นเมื่อเรานำความรู้ ฉัน พ่อ ละคร มาสู่ชีวิตจริงในเชิงปฏิบัติ ที่เราตระหนักว่าทุกฉากในทุกวินาทีของละคร นั้นถูกต้องและดีที่สุด ดีที่สุดที่เรานั้นจะเห็นตนเอง จะเข้าใจตนเอง และเมื่อนั้นเราจึงเก็บเกี่ยวเพื่อการเปลี่ยนแปลง ที่เรานั้นจะจบสิ้นบัญชีบาปและสร้างกรรมใหม่ ในสำนึกที่บริสุทธิ์ สร้างกรรมด้วยความรักในสำนึกรู้และสภาวะเดียวกับพระเจ้า เราจึงเฝ้าแต่สะสมบัญชีบุญ สภาพที่เราและพ่อเป็นหนึ่งเดียวกัน เป็นเหมือนกัน เป็นเช่นเดียวกัน นั่นคือสภาพปราศจากร่าง สภาพปราศจากร่าง ที่เราอยู่เหนือแม้กระทั่งความคิด ราวกับเรานั้นตายไปแล้วจากโลกเก่า อยู่แค่ความรู้สึก เราจะกลายเป็นผู้สังเกตการณ์ที่ละวาง เต็มไปด้วยความบริสุทธิ์ เต็มไปด้วยปัญญาและพลัง ที่เรานั้นจะมีประสบการณ์กับสภาวะที่สูงส่งทรงอำนาจ สภาพที่หลอมรวมอยู่กับแหล่ง คลังสมบัติของพระเจ้า หรือที่บาบาเรียกว่าจุด และพลังของจุดก็กำลังส่งมาให้ในทุกการกระทำ ดังนั้นทุกการกระทำของเรา จึงกลายเป็นเครื่องมือในงานรับใช้ ทุกการกระทำ ทำด้วยความรัก ทำให้ทุกความสัมพันธ์ของเราจึงบริสุทธิ์และให้ประโยชน์เสมอ อยากจะเล่าเหตุการณ์ที่เป็นตัวอย่างในชีวิตจริงของดิฉันเอง เมื่อวานนี้ ขณะที่กำลังรดน้ำต้นไม้ ท่ามกลางแสงแดดที่แผดกล้า แล้วก็กำลังทวีความรุนแรงมากขึ้น จนรู้สึกว่าร้อนมาก รู้สึกทรมาน แต่ไม่ได้เป็นทุกข์ เพียงแต่ตั้งใจที่จะทำให้เสร็จอย่างอดทน อีกไม่กี่ต้นเราก็ได้พักแล้ว และเมื่อเสร็จจึงเข้าไปนั่งพักอยู่ใต้ร่มไม้ ในขณะนั้นก็ได้ตระหนักรู้ถึงสภาวะของเรา ว่าเรานั้นเชื่อมโยงกับความร้อน เชื่อมโยงกับเหงื่อที่ไหล แล้วก็อาการคันที่เกิดขึ้น แล้วก็เร่งที่จะทำให้งานนั้นเสร็จสิ้น และเพียงแต่ทำงานอย่างอดทน ก็เลยเห็นตัวเองว่าที่เราร้อนเพราะเราไปโฟกัสที่ความร้อน โฟกัสที่ปัญหา โดยที่เรานั้นไม่ทันรู้ตัว เราเข้าไปสู่สถานการณ์ แล้วก็ตกภายใต้อิทธิพล ถึงแม้จะไม่ได้มีความทุกข์ แต่เราก็ไม่ได้เบาสบาย และมีความสุข เราไปเชื่อมโยงกับความคิดที่ต้องการทำงานให้เสร็จสิ้นเพื่อจะได้พัก เมื่อตระหนักรู้เช่นนี้ จึงเปลี่ยนมุมมองใหม่ เข้าไปสู่สภาวะที่สมดุลบริสุทธิ์ ตระหนักถึงฉันและพ่อที่เป็นหนึ่งเดียวกัน รับรู้ถึงพลังงานที่เบา เบาสบาย แสงที่สว่างกระจ่าง กระจายออกไป ไม่ได้คิดแต่เป็นความรู้สึกที่โดยปกติจะฝึกฝนอยู่ในสภาพนี้ จึงทำให้เรานั้นรู้ตัวได้ไวว่าเรากำลังตกภายใต้อิทธิพลของสถานการณ์ และเมื่อรู้สึกผ่อนคลาย เบาสบาย ก็เริ่มที่จะทำงานในลักษณะเดิม เพื่อให้ต้นไม้ทุกต้นได้รับน้ำ ขณะที่สถานการณ์ก็รุนแรงมากขึ้น แสงแดดก็ยังคงเพิ่มความร้อนมากยิ่งขึ้นกว่าเดิม แต่สิ่งที่มหัศจรรย์ เรารู้สึกถึงความร้อนที่อยู่ไกลๆ แต่สิ่งที่มันอยู่ในหัวใจของเรา คือความเบา เรารู้สึกถึงความรักที่ไหลรินไปในขณะที่เรารดน้ำต้นไม้ เห็นความอดทนของพวกเขาที่รอคอยเพื่อที่จะได้พบกับเรา ได้รับน้ำ ได้รับความรัก พลังงานของพระเจ้าที่กำลังหล่อเลี้ยงเขา และความรู้สึกนี้ ก็อยู่กับการรดน้ำต้นไม้ทุกต้นจนจบ นี่คือตัวอย่างของการตกภายใต้อิทธิพล และเมื่อเราตระหนักรู้ถึงฉันและพ่อไปอยู่เหนือ และนำวิกฤตของละคร ให้กลายเป็นโอกาสที่เราจะสร้างสภาพใหม่ และนี่คืองานรับใช้ ที่เราได้สร้างสันสกาใหม่ ภารกิจทางโลกก็คือภารกิจทางจิต และจากการปรับสำนึกสภาวะก็เปลี่ยน แต่ตลอดทั้งวันก็เต็มไปด้วยพลัง และนี่คือประโยชน์ของควงกงจักรแห่งการตระหนักรู้ในตนเอง จึงจบสิ้นการควงหมุนของมายา สถานการณ์ที่ปั่นป่วนในโลกเก่า เราจะเป็นเช่นนี้ได้ เมื่อเรา เฝ้าที่จะ นำความรู้ที่เราศึกษา ทำความเข้าใจ ไตร่ตรอง นำมาใช้ เชื่อมโยงกับความคิดคำพูดและการกระทำในการดำเนินชีวิต ซึ่ง จำเป็นที่เราจะต้องฝึกฝน ที่จะไปอยู่เหนือร่าง อยู่ในความเงียบ อยู่ในความว่าง นิ่ง ฝึกที่จะใช้ความรู้สึก ลดความคิดลง เมื่อไหร่ที่เราต้องคิด ก็ขอให้เป็นความคิดที่จำเป็นและเป็นประโยชน์ และคิดในความนิ่ง และเมื่อเราฝึกฝนเช่นนี้จนกระทั่งมั่นคง มั่นคงอยู่กับสำนึกรู้ของการเป็นดวงวิญญาณ อยู่ในสภาวะที่สมดุลบริสุทธิ์ เราจะลืมทุกสิ่งที่มีตัวตน เพราะ เรารู้สึกถึงสภาวะของเรา ที่เป็นเช่นเดียวกับพระเจ้า ไม่มีขีดจำกัด เพราะฉะนั้นสิ่งที่มีขีดจำกัด จึงไม่ได้อยู่ในสำนึกรู้ของเรา ถึงแม้ เราจะยังคงต้องใช้ร่างกาย ดำเนินชีวิตอยู่ในโลกเก่า แต่นั่นก็เป็นไป เพื่องานรับใช้ ไม่ว่าจะเป็นร่างกายจิตใจสมบัติ เราใช้ทุกสิ่งที่เรามี เพื่อเป็นเครื่องมือ ในงานรับใช้ของพระเจ้า เมื่อเราอุทิศจิตใจเชื่อมโยงกับบาบา หลอมรวมเป็นหนึ่งเดียวกัน ใช้ความรู้สึกได้ นั่นเท่ากับเราอุทิศทั้งชีวิตได้ ทุกการกระทำของเราจึงกลายเป็นเครื่องมือในงานรับใช้ของท่าน และเมื่อเราเชื่อมโยงอยู่กับสภาพที่สมดุลบริสุทธิ์ ร่างกายก็จะได้รับประโยชน์ ค่อยๆเหนี่ยวนำกลับมาสมดุล โรคภัยทั้งหลายก็ค่อยๆจบสิ้นไป เพราะโรคภัยนั้นเกิดจากสภาพที่เสียดุล และนี่คือชีวิตใหม่ เป็นทางจิตวิญญาณ ที่กำลังสร้างบัญชีกรรมที่บริสุทธิ์บัญชีบุญ เราไปอยู่เหนือชีวิตเดิมที่ถูกบีบบังคับด้วยบ่วงบัญชีกรรม และนี่เองชีวิตของบรามิน ที่ใส่ใจ ตื่นแต่เช้าตรู่อมฤตเวลานั่งในสันโดษในการจดจำพ่อ เมื่อเขาฝึกฝนอย่างต่อเนื่อง จนกระทั่ง อยู่ในสภาพเดียวกันกับพ่อ อย่างต่อเนื่อง เช้าตรู่ของอมฤตเวลาคือสัญลักษณ์ของทุกวินาทีในยุคแห่งการบรรจบพบกัน ที่เป็นเวลาเช้าตรู่ของทั้งวงจร และด้วยสำนึกนี้ที่เราจะเฝ้าแต่ตื่น ไม่ใช่แค่ตื่นตลอดทั้งคืนเพื่อจะเป็นเครื่องมือให้กระแสพลังกับดวงวิญญาณทั้งหลายแต่เราจะกลายเป็นผู้ช่วยของพ่อ ที่จะตื่นรู้มีสติรู้ตัว อยู่กับสำนึกของการเป็นดวงวิญญาณอยู่ในสภาวะที่สมดุลบริสุทธิ์ อยู่กับความรู้สึก ในตลอดทั้งช่วงเวลาของยุคเหล็กที่เราจะไม่ปล่อยให้ตนเองหลับไหลไปกับกลางคืนของความไม่รู้ สภาพที่หลงผิดอีกต่อไป เมื่อเราตื่น บาบาก็ใช้เราเป็นเครื่องมือ ปลุกให้ผู้อื่นนั้นตื่นขึ้นมา เมื่อเขามีสำนึกว่าเขาเป็นของพระเจ้า ทุกสิ่งที่เขามี ก็จะถูกใช้อย่างมีคุณค่า เพื่องานรับใช้ที่ไม่มีขีดจำกัด เราจึงอยู่ในสภาพที่เป็นจิตวิญญาณเสมอ และนี่คือการสังเวยตนเองอย่างสมบูรณ์ ที่มาจากความตั้งใจ และมีเป้าหมายที่ชัดเจน ที่จะกลับมามีสำนึกเป็นดวงวิญญาณ โอม ชานติ